สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ วันนี้จะมาให้มุมมองนะความรู้นะครับในเรื่องของระบบนะก็ในเชิงของวิศวกรรมศาสตร์นะครับว่า เมื่อเราเห็นสัญญาณแบบนี้เนี่ย ในทางคณิตศาสตร์นะครับมันคือการลู่ออกจากลิมิตนะครับและในทางวิศวกรรมเนี่ยมันบ่งบอกถึงกำลังจะหลุดการควบคุมหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเรามองโลกใบนี้เนี่ยเป็นระบบนะมันก็เป็นระบบที่มีความสลับซับซ้อนมากนะครับเพราะโลกใบนี้มันประกอบด้วยระบบ เศรษฐกิจระบบการเงินระบบการเมืองระบบสังคม นะครับแล้วมีเรื่องของวัฒนธรรมนะมีเรื่องของการศึกษานะ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับซึ่งสลับซับซ้อนมากนะเพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ยเป็นระบบที่ใหญ่สลับซับซ้อนมาก แต่ก็เกิดจากระบบ ย่อยๆนะที่ประกอบกันขึ้นเป็นระบบใหญ่นะถ้าเราเขียนจุดเชื่อมโยงต้องบอกจริงว่าเขียนยากมากนะครับมีความสลับซับซ้อนมาก แต่ว่าผมจะเปรียบเทียบนะครับว่าระบบของโลกเราเนี่ยนะมันเป็นลักษณะเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากระบบย่อยๆนั่นเองนะเพียงแต่ระบบย่อยๆเรามองความสัมพันธ์เนี่ยมันจะง่ายกว่า อย่างเช่นระบบในทางวิศวกรรมนะครับซึ่งเขาจะใช้คณิตศาสตร์นะเข้าไปเขียนความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยหรือตัวแปร แล้วเขาก็จะมาดูนะครับว่าระบบอย่างเงี้ยที่มีเหตุปัจจัยตัวแปรต่างๆเหล่านี้นะเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงนะเช่นเขาใส่สัญญาณ input เข้าไปเนี่ย เขาจะดูว่าระบบมันมีเสถียรภาพหรือไม่เมื่อถูกรบกวนนะครับถูก disturbance เข้ามารบกวนเนี่ยแล้วระบบมันจะสามารถเข้าสู่เสถียรภาพใหม่ได้หรือไม่หรือว่ามันไม่ได้มันก็จะสูญเสียนะครับการควบคุมอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือผมเอา วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมามองนะถึงระบบของโลกเรานะซึ่งผมมองว่าเป็นระบบปิด ที่มีการป้อนกลับนะครับ มาในรูปเราจะเห็นว่ามันมีการ เปลี่ยนแปลงนะของระบบโดยมี Input เข้ามานะครับและในระบบเนี่ยมันมี controller controller หรือผู้ควบคุมนั่นเองซึ่งหลายท่านจะเข้าใจว่าผู้ควบคุมโลกใบนี้คือรัฐบาลก็ดีนะครับ ธนาคารกลางก็ดีใช่ไหมฮะเป็นผู้ควบคุมระบบเนี่ยในการออก regulation กฎระเบียบต่างๆมาตรการนโยบายต่างๆนะแล้วพอมีการออกมาตรการนโยบายเราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะทางสถิตินะตัวเลข จี ดี พี ตัวเลขอัตราการว่างงานการเติบโตการส่งออกต่างๆเนี่ยป้อนกลับเข้าไปสู่นะระบบนะเป็นระบบปิดเรียกว่า closed loop system แล้วก็ดูว่าผู้ควบคุมนะจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้ระบบมีเสถียรภาพนะครับโดยการปรับแก้ไขกฎระเบียบนโยบายมาตรการต่างๆนะฮะ ถ้าเรามองแบบนี้เขาเรียกว่ามองแบบ systematic thinking นะเพราะฉะนั้นระบบแบบนี้นี่คือมองผ่าน ในเชิงของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ คราวนี้เนี่ยในระบบแบบนี้นะครับมันก็โยงกับสิ่งที่เราเห็นนะปรากฏจริงๆในโลกใบนี้ก็คือระบบธนาคารกลางถูกไหมครับระบบธนาคารกลางที่ควบคุมนะด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าหัวหน้านะในธนาคารกลางก็คือผู้ว่านะธนาคารกลางนั่นเองนะซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีผู้ว่าการธนาคารกลางนะครับนะอย่างสหรัฐก็คือ Federal Reserve นะครับอย่าง ในสหภาพยุโรปก็คือ อี ซี บี นะครับถ้าในญี่ปุ่นก็คือ บี โอ เจ นะในอังกฤษก็ บี โอ อี นะครับอย่างบ้านเราก็ธปท.นะธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะมองว่า ระบบธนาคารกลางเนี่ยนะครับก็จะมีเครือข่ายนะที่เปรียบเสมือนกับ เส้นเลือดนะครับนะที่หล่อเลี้ยงนะครับร่างกายหรือระบบนี้นะครับมาในธนาคารกลางเองเนี่ยนะซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่นะครับนะก็จะมีเส้นเลือดฝอยนะที่เข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับระบบเศรษฐกิจการเงินนี้นะนั่นก็คือธนาคารพาณิชย์นะและสถาบันการเงินต่างๆนะครับซึ่งพอ ธนาคารกลางนะครับออกมาตรการมานะธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเนี่ยก็เหมือนหลอดเลือดนะครับแขนงนะหลอดเลือดฝอยที่รับเอานโยบายจากธนาคารกลางเนี่ยนะครับมากระจาย นะครับมากระตุ้นนะครับนะเรื่องของการใช้สินเชื่อนะของกระแสเงินสภาพคล่องเนี่ยเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วก็การเงินนะครับเข้าไปในตลาดภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตรนะรัฐบาลนะครับตลาดทองคำนะก็พูดง่ายก็คือเงินเนี่ยมันเปรียบเสมือนเลือดนะเลือดมันก็จะไปไหลไปทั่วร่างกายซึ่งก็คือระบบนั่นเองเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าระบบธนาคารกลาง ที่โยงใยถึงธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเนี่ย เป็นส่วนสำคัญนะครับของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมในปัจจุบันนะครับมันเมื่อเรามองเป็นองค์รวมแบบนี้เราจึงมองเห็นว่าเนี่ยที่ผมพูดถึงระบบเนี่ยนะที่มันมีความสลับซับซ้อนโยงใยกันโดยที่ระบบเศรษฐกิจนะครับทุนนิยมเนี่ยต้องอาศัยระบบย่อยก็คือธนาคารกลางและก็ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเนี่ยนะเป็น เหมือนเส้นเลือดนะครับที่เข้าไปหล่อเลี้ยงนะถ้าเราเขียนระบบทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ closed loop นะก็คือวงจรปิดนะครับเราจะเห็นว่าก็จะมีกระบวนการหรือระบบแล้วก็มี controller ผู้ควบคุมก็คือธนาคารกลางหรือว่ารัฐบาลกลางนะครับของแต่ละที่และเมื่อมีการใช้นโยบายมาตรการต่างๆนะก็จะมีการป้อนกลับด้วยข้อมูลทางเศรษฐกิจทางการเงินอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับอัตราการว่างงานนะต่างๆกลับเข้าไปนะเพื่อให้ระบบมันมีเสถียรภาพนะ สิ่งที่สำคัญคือจะมาคุยกันคือสัญญาณ สัญญาณที่เรามองเห็นนะเกิดปรากฏในตลาดต่างๆหรือส่วนย่อยต่างๆเนี่ยนะครับนะถ้าเราเปรียบเสมือนกับ สัญญาณทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะเขาก็เรียกว่าถ้า มันมีเสถียรภาพเนี่ยนะครับมันสัญญาณมันก็จะลู่เข้าหาลิมิต คือลู่เข้าหาค่าคงที่ค่าหนึ่งอย่างในรูปเนี่ยนะนี่คือการลู่เข้าหาค่าค่าหนึ่งเห็นไหมครับมันมีค่าขนาดที่มัน overshoot ขึ้นไปแล้วก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงนะลู่เข้าไปหาค่าค่าหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าการลู่เข้าหาลิมิตนะครับถ้าในทางวิศวกรรมศาสตร์ก็เรียกว่าระบบนะกำลังเข้าสู่การควบคุมนะซึ่งจะมี time constant หรือค่าคงที่ของเวลาค่าหนึ่งนะครับ ก็มันก็ไม่ยาวนานมากระบบนั้นก็จะมีเสถียรภาพนะแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือมันจะมีลักษณะนะครับของการที่มันเสียการควบคุม นะลักษณะของมันก็ จะมีการที่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะซึ่งสัญญาณแบบนั้นเนี่ยนะในทางคณิตศาสตร์ก็คือการลู่ออกนะจากลิมิตนะครับลักษณะสัญญาณเช่นนี้ครับนะถ้าระบบของเราเนี่ยนะครับนะมีการป้อนกลับนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วแล้วสัญญาณรบกวนที่ใส่เข้าไปใน input เนี่ยแล้วสัญญาณขาออกเป็นในรูปอย่างนี้นะครับแปลว่าระบบเนี่ยนะครับกำลังจะ ลู่ออกจากลิมิตถ้าในทางคณิตศาสตร์นะครับสัญญาณแบบนี้ นะก็แปลว่ามันกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพูดภาษาง่ายคือมันกำลังจะระเบิดออกอะนะถ้าเป็นอันนี้เป็นระบบอะไรสักบางอย่างนะครับนะมันกำลังจะระเบิดออกถ้าในทางคณิตศาสตร์ก็เรียกลู่ออกจากลิมิตและในทางวิศวกรรมศาสตร์กำลังบ่งบอกถึงกำลังจะหลุดการควบคุมกำลังจะสูญเสียการควบคุมก็เรียก out of control นะครับถ้าเรานึกถึงว่านี่เป็นระบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันกำลังจะระเบิดออกนั่นเองนะ มันสัญญาณอย่างนี้นะครับมีความสำคัญสำหรับนักวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคนะที่เราว่า technical analysis เนี่ยถ้าเราไม่สามารถเข้าใจในเรื่องของลิมิตไม่เข้าใจในเรื่องในทางคณิตศาสตร์ไม่เข้าใจในทางวิทยาศาสตร์ในเชิงวิศวกรรมศาสตร์แล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าใจความหมายนะครับว่าเอ๊ะทำไม นักวิเคราะห์ทางเทคนิคบางท่านเนี่ยเขากำลังบอกอะไรเรา นะเพราะสัญญาณแบบนี้นะครับนะถ้ามันมีการขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะสมมติว่ามีอะไรรบกวนในระบบอะนะรบกวนระบบนะมันมีการเปลี่ยนแปลงในระบบเนี่ยนะแล้วการตอบสนองของระบบเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีการแกว่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้บ่งบอกนะครับถึงว่ามันเป็นการลู่ออกจากลิมิตถ้ามองในเชิงคณิตศาสตร์นะครับแต่ถ้ามองในเชิงของวิศวกรรมศาสตร์ที่เป็นระบบปิดเนี่ยอย่างเช่นที่ผมเล่าให้ฟังระบบในโลกเนี้ยระบบเศรษฐกิจระบบการเงินนะครับที่เป็นแบบนี้สัญญาณแบบนี้นะในทางวิศวกรรมบ่งบอกถึงการกำลังจะหลุดการควบคุม ผมก็เลยมาดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมนักวิเคราะห์นะถึงพูดถึงเรื่องของ The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ Big Crash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือล่าสุด The Burst นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แปลว่าเขามองที่สัญญาณการแกว่งตัวของตลาดนะในอดีตที่ผ่านมานะครับเห็นไหมลักษณะมันย้อนกลับไปรูปภาพนี้ที่ผมพูดถึง ถ้าเรามองสัญญาณแบบนี้ในทางคณิตศาสตร์ก็คือในทางเทคนิคอลเนี่ยแหละก็คือในทางคณิตศาสตร์นะครับในทางเทคนิค ก็คือมันกำลังจะลู่ออกจากลิมิตเห็นไหมครับนะเส้นเขียวกับเส้นแดงเนี่ยบานออกจากกันนะก็แปลว่าเขาถึงมองว่าเนี่ยถ้าเป็น Big Crash ต่อไปจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ The Burst แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ในเชิงคณิตศาสตร์คือมันกำลังจะลู่ออกจากลิมิต แต่ถ้าเกิดสัญญาณแบบนี้ในทางวิศวกรรมศาสตร์ในระบบปิดที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมันบ่งบอกถึงกำลังจะหลุดการควบคุมนะฮะเราพอมองเห็นภาพนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับนะล่าสุดที่ผมพูดให้ฟังคือคุณอีกอนฟอนเกเยสนะครับนะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางทองคำเนี่ยเขาเอาอัตราส่วนของดาวโจนส์นะครับจำนวนจุดของมันเนี่ยนะต่อราคาทองคำต่อออนเนี่ยเขาก็มองว่าระบบสมัยก่อนนะก่อนที่จะมีธนาคารกลางเนี่ยทางซ้ายมือมันมีเสถียรภาพเพราะสังเกตนะครับการแกว่งของมันจะอยู่ในกรอบสีเขียวนะเพราะฉะนั้นการแกว่งของมันเนี่ยก็เรียกว่ามีเสถียรภาพนะครับถึงแม้มันจะขยับสูงขึ้นก็ตามแต่มันแกว่งอยู่ในกรอบนะมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะจนออกนอกกรอบแต่พอนับตั้งแต่มีระบบธนาคารกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับอัตราส่วนของดาวโจนส์ต่อทองคำมันเป็นทางด้านขวามือเห็นไหมครับการแกว่งของมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันออกนอกกรอบสีเขียว ลักษณะแบบนี้ผมนึกบอกไงว่านักวิเคราะห์เขามองทางเทคนิคนะนี่คือเหตุผลทางเทคนิคว่าสัญญาณแบบนี้ในทางวิทยาศาสตร์คือการลู่ออกจากลิมิต แต่ถ้าเกิดเรามองว่าอันนี้คือระบบนะระบบก็คือตลาดต่างๆนี่คือระบบในทางวิศวกรรมศาสตร์บ่งบอกถึงการกำลังจะหลุดการควบคุม นี่คือหนึ่งในเหตุผลนะครับที่เขามองจากเทคนิคอลนะครับเพราะว่าส่วนประกอบของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินระบบการเงินนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบทุนนิยมระบบเศรษฐกิจถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสัญญาณนะครับของการแกว่งตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับของตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับของอัตราส่วนของดาวโจนส์ต่อทองคำแกว่งแบบเนี้ย ในทางวิทยาศาสตร์มันก็บอกว่ามันจะลู่ออกจากลิมิตแต่ถ้าเรามองในทางวิศวกรรมศาสตร์มองในทางระบบที่ผมพูดไปแล้วเป็นระบบปิดมีการป้อนกลับเนี่ยซึ่งผมบอกไปนะครับโลกใบนี้เป็นระบบปิดที่ใหญ่แต่ว่าระบบปิดที่ใหญ่มีระบบย่อยลงไปคือระบบเศรษฐกิจระบบการเงินซึ่งระบบการเงินเองก็โยงกับธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีอะไรกระเทือนนะในตลาดทุนตลาดหุ้นนะถ้ามันเกิดเป็น the burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ the bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเป็น ไอตัว big crash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันไอตัวตลาดทุนตลาดหุ้นก็จะดึงนะไอระบบที่สูงขึ้นก็คือระบบ ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินไปด้วยนะครับมันก็ทำให้เกิดการแกว่งนะครับแต่คำถามคือ ความสามารถนะครับนะที่จะ regulate นะหมายถึงว่า controller ในระบบเนี่ยซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นรัฐบาล และก็ทางธนาคารกลางเนี่ยจะสามารถ regulate นะหรือสามารถจะสร้าง ตัวควบคุมเนี่ยให้มันอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นน่ะจะเป็นตัวบอก แต่สำหรับมุมมองในทางเทคนิคนะของนักวิเคราะห์เองก็จะมองว่านะครับการที่สร้างหนี้สินพิมพ์เงินขึ้นมาสร้างหนี้สินพิมพ์เงินขึ้นมาเนี่ยมันเป็นต้นเหตุนะของการแกว่งขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันแกว่งทีนึงเนี่ยนะทั้งขึ้นทั้งลงนะทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมันใหญ่เกินกรอบแล้วมันจะบานออกเรื่อยๆถ้าเรามองแบบเทคนิคอย่างเดียว ระบบเนี้ยกำลังจะหลุดการควบคุมนี่คือมองแบบเทคนิคเลยนะถ้ามองแบบคณิตศาสตร์มองแบบทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยระบบเนี้ยกำลังจะควบคุมถ้าเราดูจากในตลาดทุนตลาดหุ้นในอนาคตนะครับนะไม่นานเนี่ยมันจะหลุดการควบคุมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา fundamental คือเหตุปัจจัยพื้นฐานไปมองเนี่ยนะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาซึ่งมันเป็น burden มันเป็นภาระนะที่กดเข้ามาในระบบนะครับทำให้การแกว่งของมันมีขนาดใหญ่เห็นไหมพอเรามอง fundamental จับกับ technical ถ้ามอง technical อย่างเดียวมันกำลังลู่ออกจาก limit ในทางคณิตศาสตร์นะครับมองทางวิศวกรรมศาสตร์บ่งบอกถึงกำลังจะหลุดการควบคุมนะจะ out of control นะครับ แต่ถ้าเราจับเฉพาะเทคนิคอย่างเดียวโดยที่เราไม่สามารถเข้าใจ fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะเราก็จะคลาดเคลื่อนได้แต่ถ้ามาดู fundamental เราเข้าใจว่าอ๋อนะที่มาที่ไปก็คือมาจากเรื่องของการพิมพ์เงินนะนโยบายพิมพ์เงินนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ทำให้การแกว่งของมันนะครับมีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเราจับทางด้าน fundamental กับ technical มาเชื่อมถึงกันนะครับส่วนที่เหลือมันก็อยู่ที่ sentimental sentimental ก็คือความรู้สึกหรือพฤติกรรมของนักลงทุนทั่วโลกนะครับว่ายังจะมีความเชื่อมั่นนะต่อระบบแบบนี้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสองขาในขณะนี้นะมันบ่งบอกไปถึงว่า มัน เขาเรียกว่าลู่ออกจาก limit นะครับมันกำลังบ่งบอกถึงว่าอาจจะกำลังหลุดการควบคุมได้นะครับแต่ในทาง sentimental ก็คือ พฤติกรรมของนักลงทุนความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือนะต่อของนักลงทุนนะครับต่อระบบนี้นะครับถ้า เขามีลักษณะไปลักษณะที่สูญเสียความเชื่อมั่นนะความไม่น่าเชื่อถือก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสามส่วนมันประกอบกันก็จะเห็นว่าระบบนี้นะก็มีโอกาสที่หลุดการควบคุมนะแล้วอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับผมบอกว่าเวลาเราฟังนักวิเคราะห์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขามองอะไรนะเขามองจากกราฟคือเขามองทางเทคนิคเขามองทางคณิตศาสตร์เห็นการลู่ออกนะครับนะจาก limit แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ในทางวิศวกรรมศาสตร์นะเราก็สามารถเข้าใจได้ว่าระบบ แบบนี้นะครับการป้อนกลับของมันเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะครับมันก็กำลังจะ สูญเสียการควบคุมได้เหมือนกันแต่เราต้องเข้าใจ sentimental ด้วยนะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุนซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะครับที่จะเชื่อมั่นในระบบหรือสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตาม และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อน เพราะวันนี้จะมาให้มุมมองในเชิงของความรู้นะที่ประกอบในเรื่องของคณิตศาสตร์ เทคนิคอล ความรู้ในเชิงของระบบ นะวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็มาพูดถึงนะการเชื่อมกันระหว่างเทคนิคอลนะกับ fundamental แล้วก็ sentimental นะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านในการพิจารณานะถึงเหตุการณ์สถานการณ์ในอนาคตนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยใช้สติปัญญานะตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท แล้วก็เตรียมตัวรับมือนะในกรณีที่มันมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับ นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยนะไม่ทราบว่าเคยคิดนะเคยรู้เคยทราบนะสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือไม่ในทางคณิตศาสตร์ ในทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ